สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ อืม เขาอะ เขาคิดว่าเขาจะคบกับคุณไปเรื่อยๆ คือ ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าตอนนี้คุณกับเขาอยู่ในสถานะไหน ก็จะเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆก่อน เช่น ถ้าสมมุติตอนนี้เป็นคนคุยนะคะ เป็นคนคุยกัน ก็จะยังอยู่ในสถานะคนคุยไปเรื่อยๆ คุยกันไปเรื่อยๆก่อน และก็จะไม่มีการเปิดเผย ความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย หรือเปิดเผยไม่ได้ เขารู้สึกไม่อยากให้คนอื่นรู้อะ ถ้าเป็นแฟน ก็ ก็เป็นแฟนแต่ว่า แต่ก็คือยังไม่ได้เป่าประกาศว่าคุณสองคนคบกันเป็นแฟนนะ หรือว่าไม่ได้บอกใครว่า เออ ตอนนี้คบกับคนนี้อยู่ หรือว่าคนนี้เป็นแฟน คือยัง ยังไม่มีการเปิดตัวนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ลับๆ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะทิ้งขว้าง หรือไม่ได้คิดที่จะปล่อยมือ เราขอดูอีกนิดนึงนะ เพราะอะไร M โอเค เอ่อ คืออย่างนี้ อันเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นการดูดวงแบบภาพรวมแบบโดยรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสิน อย่าเอาไป ตัดสินใครคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาไปตัดสินเขา เออ แต่ ให้ฟังเอาไว้ เราก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับเรื่องของคุณหรือไม่ตรงนะ คืออย่างนี้ ถ้าตามไพ่ อย่างที่บอกว่าเขาอะต้องการคบกับคุณแบบไม่เปิดเผย คบไปเรื่อยๆ นะคะ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ เขาอะรู้นะว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง เป็นคนที่คู่ควรเหมาะสมกับเขา หรือว่าเป็นคนที่อาจจะดีที่สุดเท่าที่เขา เคยผ่านมา เคยพบเคยเห็น หรือว่าได้มีความสัมพันธ์ด้วย แต่ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ ยัง ยังไม่ได้ เอ่อ คือยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ในเรื่องของอนาคต ตอนแรกอะเหมือน เหมือนจะ เหมือนจะใช่ เหมือนจะคิดว่า เออ ต้องเป็นคุณนั่นแหละ แต่อยู่ๆมันมี มันมีเหตุการณ์หรือมีความคิดอะไรบางอย่างแวบเข้ามาในหัว อืม หรืออีกกรณีหนึ่ง มันอาจจะมี มีใครบางคนเข้ามา และเขารู้สึกว่า ก็น่าสนใจเหมือนกัน แอบสนใจใครอีกคนหนึ่ง อ่ะ มีการอาจจะแอบ แอบสานสัมพันธ์หรือแอบพูดคุยแอบทำความรู้จักกับใครอีกคนหนึ่ง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเขาตอนนี้ก็ยังเห็นว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดอยู่ ไอ้อีกคนนึงที่เขารู้สึกว่าเออสนใจหรือกำลังแบบ กำลังพูดคุยกำลังศึกษาด้วยเนี่ย ยังไม่รู้สึกว่าดีเท่าคุณ แต่ ต้องคนเนี้ยเป็นคนใหม่ที่เข้ามานะคะ เพราะเห็นอะไรไหม เพราะเห็น Tower เข้ามาไหม อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักอะไรทำนองนี้นะคะ หรือการมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง แล้วอยู่ๆคือคนคนนี้เข้ามา เข้ามาแล้วทำให้ความคิดที่ ที่ เอ่อ เหมือนจะใช่ละ เหมือน เหมือนคุณเป็นคนที่ใช่แล้ว เหมือนจะจริงจังกับคุณแล้วอ่ะ มัน มันชะงัก หรือมันมีการแบบ พลิก พลิกแพลง อืม เพราะการเข้ามาของคนคนนี้ การเข้ามาของใครบางคนที่เป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่ เขาไม่ได้อยู่ก่อนคุณ เขาไม่ได้แบบคบกับคนนี้มาก่อนคุณ อืม แต่ก็บอกแล้วนะว่าเรื่องนี้มันเป็นแรนดอม มันไม่ใช่ เรื่องส่วนตัวของคุณหรือของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงกับคุณหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ แล้วก็อย่าใช้การดูไพ่ แบบนี้โดยเฉพาะการดูไพ่แบบแรนดอมอย่างเงี้ยไปตัดสินคนของคุณนะคะ เราไม่อยากสร้างความแตกร้าว ให้กับครอบครัวใครหรือว่าให้กับความสัมพันธ์ของใคร อืม ไม่ใช่ฟังแบบนี้แล้วก็โหไปโวยวายใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมีวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เขาทำจริงหรือไม่ทำจริง คุณต้องหน้าที่ของคุณคือต้องค่อยๆพิสูจน์ไปเอง อืม แต่อันเนี้ยเราไม่รู้แหละว่าเป็นเรื่องของใครนะคะ แต่ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกแบบไม่สบายใจ คิดมาก กังวล หยุด หยุดฟังไปเลยก็ได้นะคะ หรือจะฟังเล่นๆแล้วคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ของฉัน เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนอื่น เหมือนฟังเรื่องของคนข้างบ้าน อะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน อ่ะ แล้วเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอีก เนี่ย คือไพ่ก็ออกมาอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยเขายังไม่มั่นใจอะ ยังไม่มั่นใจ ยังไม่ชัวร์ในตัวคุณ ก่อนหน้านี้อาจจะเคย อาจจะเคยมั่นใจ อาจจะเคยคิดว่าเป็นคุณ นะคะ เพราะว่า The Empress ออกมาเนี่ย ยังไงเขาก็ยังแบบมองว่าคุณแบบดีที่สุดอะ แต่พอมีเหตุการณ์หรือมีใครบางคนเข้ามา นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เขาแบบ เห็นไหม สองเหรียญ เหมือนแบบตอนเนี้ย มัน มัน มันมีการชั่งน้ำหนัก มันมีการ เอ่อ วัดกัน แล้วก็เริ่มหาข้อบกพร่อง หาข้อ หาจุดที่ เอ่อ ยัง หาจุดที่ไม่ดีของคุณน่ะ หาข้อเสียของคุณ หรืออะไรอย่างเงี้ย มีการใคร่ครวญ มีการไตร่ตรอง ยังรู้สึกว่า อืม ยังไม่พอใจอะ ยัง ยังไม่พอใจอะไรบางอย่าง อะไรเงี้ย ตรงนั้นก็ยังไม่ได้ ตรงนี้ก็ยังไม่ชอบ ตรงนั้นก็ยังไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบ ชะลอความสัมพันธ์กับคุณเอาไว้ก่อน ชะลอไว้ก่อน เพราะว่านี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งอะที่เขายังไม่อยากจะเปิดตัว ยังไม่ ยังไม่อยากจะเปิดเผย เพราะว่าเขายังไม่ชัวร์ เขายังไม่ชัวร์กับคุณ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเองก็ ไปแอบคุยกับอีกคนหนึ่ง ถ้าเปิดตัว ถ้าเปิดตัวหรือว่าเปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณปุ๊บ ทางนู้นก็อาจจะหลุดไป เออ ซึ่งตอนเนี้ยเขาอะยังไม่ชัวร์ว่า เขาชอบคนไหนหรือแบบจะเลือกคนไหนดี อืม ฟังดูว่าแบบน่าหยุมหัวเนาะ <laughs> อ่ะ เนี่ย แต่ที่เขาอะ ทำไมเขาถึงแบบไปเจอคนใหม่ที่แบบสนอกสนใจที่น่าสนใจที่ดูดีที่แบบทำให้เขาหวั่นไหวได้อะ ทำให้เขารู้สึกแบบ เอ็นเอียงได้ แต่ทำไมเขาถึงไม่ยอมปล่อยมือจากคุณ เพราะคุณอะเป็นคนดี คุณ คุณเป็น The Empress อะ คุณมีความเข้าอกเข้าใจเขา แล้วคุณ คุณใจดีกับเขา คุณเป็นคนที่ ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่ ครั้งหนึ่งมันมีช่วง ช่วงเวลานั้น เขาเคยคิดจะจริงจังกับคุณจริงๆ เคยคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบ คิดถึงอนาคตร่วมกันกับคุณ จนกระทั่งมีอีกคนหนึ่งเข้ามา มีอีกคนหนึ่งเข้ามาที่ทำให้เขาหวั่นไหว นะคะ อ่า แล้วก็ ทีนี้ ที่เขายังไม่ยอมปล่อยมือจากคุณน่ะ เพราะว่าความดีของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ ที่ต้องบอกว่าจริงๆเขาก็ชอบ เขาก็ชอบคุณนั่นแหละ เขาก็ชอบที่คุณเป็นแบบนี้ เพียงแต่คนคนนั้นอาจจะมีอะไรที่คุณไม่มี ยกตัวอย่างนะ สมมุตินะ เอ่อ คนนั้นอาจจะเด็กกว่าคุณ มีความน่ารักสดใส อะไรแบบเนี้ย หรืออาจจะแบบ รูปร่างหน้าตาที่แบบว่า เอ่อ อาจจะสวยกว่าหล่อกว่า หรือมีอะไรที่มันดึงดูดใจเขา เขาที่คุณไม่มีอะค่ะ อืม บางอย่าง บางอย่าง อันเนี้ยไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะ บางกรณีคุณอาจจะสวยกว่าหล่อกว่าคนคนนั้นก็ได้ แต่คนคนนั้นอาจจะมีข้อดีอะไรบางอย่างอะ เช่น คุณสวยคุณหล่อก็จริง แต่คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เอาอกเอาใจ อ่า แต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนที่ เอ่อ อ่อนหวาน เอาอกเอาใจ เอาใจใส่ มีความแบบมุ้งมิ้งน่ารักอะไรอย่างเงี้ย คือมันเรื่องอะไรก็ได้อะค่ะ บางอย่างอะที่คุณมี เอ่อ ที่เขามีแล้วคุณไม่มี มันก็เลยทำให้เขาอะ เหมือนกับหวั่นไหว อืม แต่เขาก็ยังให้เปอร์เซ็นต์คุณมากกว่าอยู่ในตอนนี้นะ ในตอนเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเขา เขายังให้เปอร์เซ็นต์คุณมากกว่าอยู่ แล้วเขาจะพยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ จะพยายามแบบปกปิดอะ คือไม่ให้คุณรับรู้ ไม่ให้คุณ ระแคะระคาย เราก็ไม่ยอมให้คุณจากไปด้วย เห็นไหม คือ เขามีวิธีการของเขาที่จะทำให้คุณน่ะ จะต้องอยู่กับเขา จนกว่าเขาจะมั่นใจอะแหละ จนกว่าเขาจะชัวร์ ก็คือหนึ่งก็คือปกปิดเรื่องที่เขาไปแอบคุยกับคนอื่น หรือเรื่องที่เขาหวั่นไหว หรือเรื่องที่เขาปันใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรืออะไรก็ตาม หรือเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เป็นแบบชนวนที่ทำให้เขาแบบหวั่นไหวกับความรู้สึกนี้ เขาก็จะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ได้มีอะไร เขาแบบ รักคุณนะ เขาจริงจังกับคุณนั่นแหละ เขามีคุณคนเดียวนะ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ แต่พอคุณถามว่าแล้วทำไมไม่เปิดตัว ทำไมไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ทำไมไม่บอกให้ทุกคนรับรู้ เขาก็จะมีเหตุผลอะไรนู่นนี่นั่นมาอ้าง ที่ทำให้สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องยอม คุณก็ต้องยอมเขาอยู่ดี นะคะ ถึงคุณจะรู้สึกไม่พอใจหรือรู้สึกหวาดระแวงคลางแคลงใจ หรืออึดอัดใจอะไรบางอย่าง แต่คุณก็จะ ยอมให้เป็นอย่างนั้น ขอดูหน่อยแล้วสุดท้ายเนี่ย แนวโน้ม แนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง อืม ขอดูเพิ่ม อืม เหมือนมันยังไม่ได้ข้อสรุปแฮะ เหมือนยังไม่ได้ข้อสรุป มัน คือเรากลัวมาก เรากังวลมากว่ามันจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเราสามคน และมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ที่คุณกับเขาจะต้องมีการทะเลาะกัน ให้ระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะ เรื่องของคำพูดนะคะ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะทะเลาะกันสูงอะ แล้ว แล้วไอ้การทะเลาะกันเนี้ย มันอาจจะทำให้แตกหักได้ อืม แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุด้วยผล คุยกันด้วยเหตุด้วยผล คุยกันแบบใจเย็นๆ แบบมีสติ ไม่ ไม่ตั้งแง่ใส่กัน หรือว่าไม่ ไม่มีอีโก้มากจนเกินไปอะค่ะ คือถ้าสมมุติเขาแรงมา คุณจะต้อง คุณจะต้องนิ่งให้ได้ เออ มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหยุดอะ แต่ถ้าต่างคนต่างแรงใส่กันน่ะ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะแตกหัก มีเปอร์เซ็นต์ที่จะแตกหัก แต่ถามว่าถ้าจะไปต่อยังไปได้ไหม ยังไปได้ แต่ต้อง คุณต้องฉลาดหน่อยอะ ฉลาดในเกม นิดหนึ่ง อย่าเล่นไปตามเกม ถ้าเป็นกรณีที่สมมติว่าคุณคบกับ กับเขาอยู่นะคะ แล้วเขาอะ ตัวเขาไปแอบ มีคนอื่นแล้วไอ้คนคนนั้นน่ะไอ้มือที่สามคนนั้นน่ะมารู้เรื่องของคุณกับเขาหรือระแคะระคายเรื่องของคุณกับเขาแล้วพยายามทำทำให้คุณสองคนแตกหักพยายามที่จะเปิดเผยตัวตนเพื่อจะทำให้คุณโกรธเพื่อจะทำให้คุณโมโห คุณอย่าดิ้นไปตามเกมเขานะ เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะเข้าเข้าทางเขาพอคุณโกรธคุณโมโหคุณทะเลาะกับเขากับคนคนเนี้ย มันอาจจะถึงจุดแตกหักเพราะฉะนั้นคุณต้องเล่นคุณต้องเล่นเกมเป็น คุณต้อง พูดคุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ใจเย็นแล้วก็นิ่งให้มากๆเขาชอบแบบนั้นเขาชอบคนที่มีความเข้าอกเข้าใจเขาชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เขาชอบคนนิ่งคนที่แบบว่าเป็นน้ำเย็นนะคะ อืม ถ้าคุณจะเอาชนะอีกคนนึงอ่ะ คุณต้องมีความนิ่งมีความเป็นผู้ใหญ่และเล่นเกมเป็น ปล่อยให้ฝั่งนั้นดิ้นไปถ้าฝั่งนั้นดิ้นมากๆฝั่งนั้นจะแพ้ภัยตัวเองไปเอง เพราะเขาจะไม่ชอบแบบนั้น เขาจะไม่คือถ้าอีกฝั่งหนึ่งพยายามจะเปิดเผยตัวตนพยายามจะทำให้คุณรับรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ คนเนี้ยคนกลางของคุณเนี่ยค่ะคนของคุณอ่ะเขาจะไม่ชอบ อืมเขาจะไม่ชอบเขาจะแบบว่า ตัดคนคนนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากชนะ ถ้าคุณ เอ่อ อยากจะเป็นคนที่ถูกเลือก อืมหรือว่า ไม่ว่าคุณจะจะ ไปต่อกับคนคนนี้ไหมแต่ว่าฉันต้องชนะฉันไม่อยากเป็นคนแพ้คุณอาจจะแบบไปทิ้งเขาที่หลังก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันต้องชนะไว้ก่อนให้ให้เขาเลือกฉันให้เขาเฉดหัวคนคนนั้นทิ้งไปแล้วเลือกฉันอะไรแบบนี้เลือกฉันก่อนแล้วหลังจากนั้นฉันค่อยไปเฉดหัวเขาทิ้งทีหลัง <laughs> ก็ได้เหมือนกันเฮ้ยแนะนำแนะนำแบบเร็วไปไหมอะ <laughs> ไม่หรอกแต่ถ้าคุณรักเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอยากไปต่อกับเขาจริงๆอะคุณก็ต้องแบบอืมอยู่ให้เป็นต้องคิดให้เป็นต้องแบบฉลาดเล่นเกมหน่อย อย่าอย่าใจร้อนอย่าวู่วาม ให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาดีๆให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ดีๆนะคะอ่ะโอเคประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ